นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับดินที่ในโคนฝรั่งกิมจูนี่แหละครับ ผมจะจับขึ้นมาดูนะครับ เขามีความชื้นอยู่นะครับไม่ได้แห้งไม่ได้แฉะมากนะครับ เหมาะสมที่เวลาเราโรยปุ๋ยลงไปนี่ครับ ดินที่มันเปียกอยู่แล้วมันชื้นอยู่แล้วนะครับมันก็จะดูดเอา พวกสารอาหารนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับทั้งเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่องเกษตรผสมผสานนะครับ ปฐมพรชาแนลนะครับ วันนี้ก็เป็นครบ กำหนดในการที่จะให้ปุ๋ย การบำรุงฝรั่งกิมจูนะครับในรุ่นที่2และก็เป็นครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกเนี่ยเราก็ให้เพื่อที่จะให้ เร่งใบ ต้นฝรั่งกิมจูนะครับแต่ครั้งที่2นี่ก็จะใส่เพื่อที่จะ บำรุงเร่ง ลำต้น ใบ และก็ตาดอกนะครับให้กับฝรั่งรุ่นที่2นี่นะครับ ก็ครบกำหนดนะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้ ในการบำรุง ครั้งนี้เราก็จะใช้สูตรเสมอนะครับคือสูตร16 16 16นะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็เพื่อที่จะบำรุงให้มัน ได้ครบถ้วนนะครับผม วันนี้ก็ หลังจากที่เราได้ตัด หญ้านะครับ แล้วก็ถอนหญ้าออกจากโคนฝรั่งกิมจูทุกต้นแล้วนะครับ วันนี้ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่นิดหนึ่งนะครับเหมาะมากเลยครับเพราะว่าการจะใส่ปุ๋ยนี่ในสูตรของผมนี่ผมจะใส่ ถ้ามีฝนตกในตอนกลางคืนนะครับ ไม่ต้องแฉะมากนะครับให้มันหมาดนะครับพอที่จะ ไม่ต้องเปียกชื้นมากนะครับเอาพอที่ว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ น้ำที่มีความดินนะครับดินที่มีความชื้นอยู่แล้วก็จะดูดเอาเม็ดปุ๋ยนะครับธาตุสารอาหารลงไปได้ไวกว่านะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับเหมาะสมมากนะครับเหมาะที่สุดนะครับ วันนี้ก็มีแดดมานิดหนึ่งเมื่อคืนฝนตกวันนี้ก็มีแดดมานิดหนึ่ง ก็จะมาใส่ปุ๋ยกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับดินที่ในโคนฝรั่งกิมจูนี่แหละครับ ผมจะจับขึ้นมาดูนะครับ เขามีความชื้นอยู่นะครับไม่ได้แห้งไม่ได้แฉะมากนะครับ เหมาะสมที่เวลาเราโรยปุ๋ยลงไปนี่ครับ ดินที่มันเปียกอยู่แล้วมันชื้นอยู่แล้วนะครับมันก็จะดูดเอา พวกสารอาหารนะครับ ในเม็ดปุ๋ยนี่แหละครับเพราะว่าเม็ดปุ๋ยนี่มันไม่ใช่เป็นปุ๋ยทั้งหมดนะครับเป็นเม็ดนี่นะครับ มันจะมี เป็นกากอยู่และเป็น สารอาหารธาตุสารอาหารที่หุ้มอยู่นะครับ ถ้าเราใส่ตรงที่มัน ไม่มีความชื้นนะครับถ้านานๆไปไม่มีความชื้นนะครับการระเหยก็จะเกิดขึ้นนะครับคือ ธาตุสารอาหารในเม็ดปุ๋ยก็จะระเหยขึ้นนะครับแล้วก็จะเหลืออยู่ที่คือเป็นกากมันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ปุ๋ยในช่วงที่มัน มีดิน กำลังมีความชื้นอยู่นี่ครับ ดินนี่แหละครับก็จะดูดเอา ธาตุสารอาหาร ในเม็ดปุ๋ยเนี่ยครับลงไป การระเหยมันก็จะไม่มีนะครับผม นี่แหละคือวิธีการที่ใส่ปุ๋ยของผมเพื่อที่จะให้เกิด ประโยชน์แก่พืชมากนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูรุ่นที่2นะครับ หลังจากแต่งกิ่งแต่งใบ มานะครับพอได้น้ำฝนนะครับ ก็จะเขียวขึ้นนะครับ ถ้าได้ปุ๋ยอีกรอบสองแน่นอนนะครับก็จะเป็นเหมือนกับ ฝรั่ง ชุดแรกนะครับที่นะครับชุดแรกที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ เพิ่งจะใส่ปุ๋ยไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าใส่วันนี้นะครับอีกประมาณสัก10 วันหรือ20 วันก็จะเห็นผลทันทีนะครับ ก็จะพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ ฝรั่งกิมจู ชุดที่2นะครับ ที่เราแต่งกิ่งแล้วก็เว้นระยะกันนะครับเพื่อที่จะให้ ฝรั่งออกได้ตลอดปีเลยนะครับ การทำสวนฝรั่งกิมจูนะครับเราก็ดูแลเป็นขั้นตอนไปนะครับ การดูแลก็คือการใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้ง ทุกๆเดือนนะครับสมมติว่าเราใส่วันนี้วันที่5ใช่ไหมวันที่5ก็ไปใส่อีกวันที่5นะครับ ก็ต้องใส่ให้มันต่อเนื่องเพราะว่า ปุ๋ยเขาจะหมด เขต1 เดือนรากฝอยเขาจะหยุด ไม่มีธาตุสารอาหารเขาก็จะหยุดหากินการเจริญเติบโตก็จะ น้อยลงนะครับมิฉะนั้นถ้าเราใส่ให้มันครบวงจรมัน รากฝอยเขาก็จะหากินธาตุสารอาหารแล้วก็จะไปบำรุงใบ ทำให้ผล เขาสมบูรณ์นะครับใบสมบูรณ์ก็ผลก็สมบูรณ์นะครับคลิปนี้ก็ คงจะมีประโยชน์และสาระให้กับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชม ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะครับเพื่อนใหม่ก็ดูแล้วเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อนเก่าก็ ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม